วันนี้ช่างตัดผมในตำนานนะครับ
มันมา
พ่อล้วนประมูลศรีนะครับมาตัดผม
หนังเอียงเอียงหน่อยนึงเด้อ
อาการค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย
หนังเอียงเอียงหน่อยนึงเด้อ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตัดยังไงจะหล่อเลยช่าง
ได้เลยครับได้ให้รอที่สุดคือ
ช่างอ๋อน
ช่างอ๋อนกันระบบ
ตัดผมไปร้องเพลงไป
ตัดผมไปร้องเพลงไป
แต่พัดลมไม่ต้องเปิดเสียว
เดี๋ยว ไม่เปิดนะครับเพราะว่าตัดผมนี่ไม่ต้องใช้หวีใช้หวีมันหรอกเอาลงทรงสวย
ลองดูสวยๆเนาะรอๆนะ
ๆครับ
ทำไม่รอโมโหเด้
เอาไว้ไม่โมโหหรอกครับ
ไม่โมโหเนาะ
เพราะมีแต่ความสนุกเท่านั้นแหละครับเพราะว่า เมื่อสมัย
มีแต่ความสนุกสนานนะตรงนี้เนาะเฮฮาอย่างเดียว
มีแต่ความสนุกสนานครับเฮฮาอย่างเดียว
ครับ
ถึงจะเป็นผู้มีอายุมากหรือว่าผู้ที่เป็น ผู้มีพระคุณ
ครับ
สมมติว่าเราเป็นผู้มีพระคุณเราก็
ก็เป็นญาติกันอยู่นี่
เป็นญาติกันเขาเรียกว่าอาคนนี้เรียกว่าอาก็เป็นอาล้วนประมูลศรีกับนายคุณลุงอ่องช่างหล่อ
นี่เขาเรียกเป็นญาติเป็นอานะครับนี่ครับ ครับผม ครับนั่น
กับ
ญาติกันทั้งนั้นนะ
กันงาช่างหล่อกันระบกนี่คือเป็นลูกของ คุณลุงอ่องวะเนาะ
ครับ
คุณลุงอ่องนี่เมื่อสมัยก่อนนี่แกก็เป็นคนชอบสนุก
ครับ
เวลาชอบสนุกแกก็ร้องเพลงเกี้ยวสาวว่าสาวชื่อนางบัวเนาะ
อืม อ
แกก็ร้องเพลงเกี้ยวสาวว่าสายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนห้าไปแต่งเดือนหก
ืม
ขอเดือนห้าเราไปแต่งเดือนหกให้น้องเตรียมครกแล้วพี่จะยกขันหมากมาอันนี้คือตาออก
ยกสากมานะอันนี้คือพ่อนะครับพ่อ
อันนี้ ไม่ใช่ไม่กล้า
อันนี้พ่อของช่างนะ
ไม่กล้า
หรือตาของช่างเป็นตาเป็นคุณพ่อนะครับ
พ่อ เป็นลุงของอาล้วนนี่แหละ
อ๋อครับผมนี่แหละ
จะได้รู้ไว้เลยว่า
จะได้รู้ประวัติว่าประวัติความเป็นมายังไงนะครับตอนนี้
ประวัติมา
อันนี้เล่าประวัติความเป็นมา
ตระกูลของอาล้วนนี่คือตระกูลฝ่ายแม่เขาเรียกว่าคุณย่า
แม่ชะเล่ม
แม่ชะแล่มคุณปู่
ครับ ครับ
พรหมปู่ด้วงปู่ย่าปิยาลิยาลับนี่มีแต่ตระกูลเดียวกันหมด
ครับ ครับ
เป็นปู่ของคุณยายบัวที่ตาอองร้องเพลงจีบเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
คือคุณยายบัว
แล้วเป็นยังไงมั่งทีนี้พอร้องเพลงจีบ
ร้องจีบเสร็จก็มาแต่งงานก็ได้เป็นบุตรชายเกิดมาก็เป็นช่างตัดผมเนี่ย
อ๋อ ช่างตัดผมนี่แหละครับนี่แหละคือตำนานของช่างตัดผม
คือตำนานของช่างตัดผม
ต้นกำเนิดเขาเรียกต้นกำเนิดของช่างตัดผม
ต้นกำเนิด ของช่างตัดผม
ใช่ตอนจีบกันนานไหมครับจีบยากไหมพ่อเล่าให้ฟังไหม
ครับ ตอนจีบก็แกก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ
เป็นปีไหมครับ
ตำข้าวเมาจนครกทะลุ
ตำข้าวเหมาจนครบทะลุเสียงอา
<laughs> หลายปีไหมล่ะหลายปี
ประมาณ 4-5 ปีเลย
4-5 ปีนะโอ้โหคนสมัยก่อนจีบกันนะครับตั้ง 4-5 ปีนะ
ครับ ครับ ฝ่ายย่าก็ไม่ชอบลูกกระไพ่ ไอ้ลูกกระไพ่ก็ไม่อยากจะไปจีบเท่าไหร่แต่พี่ชาย
ฝ่ายทางแม่ยายก็ไม่ค่อยชอบอีกใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบ
ทั้งสองฝ่ายจะไม่ค่อยชอบกัน
ก็เลยมาเจอกัน
นัดมาเจอกันข้างนอก
ก็ได้กัน ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าได้กันเป็นบุญคู่กันทิ้งกันไม่ได้
อ๋อ แต่ไม่ได้พาหนีนะ
ไม่ได้พาหนี
อ๋อเข้าตามตรอกออกตามประตู
ก็ได้แต่ง เข้าตามตรอกออกตามประตู แล้วออกลูกมาเป็นช่างตัดผมรวมทั้งหมด13คนแกฆ่าตายไป7คนเหลือ6
อ๋อ อ้าวทำไมอีกล่ะผมไม่เข้าใจ
เหตุผลตอนนั้นมันเป็นโรคหาสมัยเมื่อ 2,500
อืม มีโรคหาร
400 กว่า หาก็
2,400เท่าไหร่ครับ
2,460
อ๋อ2,460 มีโรคหาเข้ามาเนาะ
ตอนนั้นเป็นมีโรคหาเข้ามาแล้วก็
อืม
68 69ฝีดาษฝนตก
อ๋อ
น้ำท่วมอดข้าวแล้ง
อ๋อจำพศได้เป๊ะเลยเนาะ
จำได้เป๊ะเลยพ่อเล่าให้
ตอนนั้นเกิดหรือยังครับ
ยังไม่เกิดผมเกิด 2502
อ่านั่นแหละ อ๋ออ๋อยังไม่ได้เกิด
แต่พ่อเล่าให้ฟัง
อืมจำแม่นเนาะจำแม่นจำแม่นอันนี้คือประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติศาสตร์
จำแม่นครับ ที่ ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวให้ตั้งตัวก่อน
ครับ
ขยับ
ได้เลยครับ
มัน
เอาทรงแบรดพิตนะทรงหล่อ
เขาเรียกว่าทรงเบสิก
ๆทรง basic อันนี้ทรง basic
คือพื้นฐานรองทรงสูงธรรมดาธรรมดา
ลองทรงสูงทรงทหารอเมริกันใช่ไหมเราจะต้อง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงใช่ไหมเราจะต้องรู้พื้นฐานของทรงซะก่อนเนาะ
ยังไม่ถึง ทรง
ตีโจทย์ให้แตกก่อน
ที่จะให้แต่ถ้าสั้นกว่านี้จะเป็นมหาไทย
อืม อ๋อนี่เราต้องรู้ตรงนี้
ถ้ายาวขนาดนี้เขาเรียกว่าทรงสมัยรัชกาลที่ 5ตอนนั้น
ครับ อืม
เลิกทาสแล้วคือให้ตัดทรงผม
ทรงผม
รองทรง
เป็นรองทรงได้แบบต่างประเทศใช่ไหมครับทรงแบบรองทรงอ๋อคนต่างประเทศ
ได้เมื่อสมัยก่อน ใช่เป็นประชาธิปไตยเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเมื่อสมัยรัชกาล
แบบฝรั่งฝรั่ง
อ่าแบบฝรั่งอ่าง่ายๆตอนนั้นเลิกทาสใหม่ๆเนาะ
แบบฝรั่ง เลิกทาสใหม่ๆ
อ่าสมัยก่อนที่เป็นทาสก็จะตัดออกให้เหลือหัวจุกตรงกลางใช่ไหมฮะ
หัวจุดตรงกลางนั้นเรียกว่าทรง
เป็นทรงมหาดไทยเนาะ
มหาไทย
อ๋อทรงมหาดไทยโอ
ยกตั้วอย่างมหาไทยนี่คือกฎของแผ่นดินไทย
ครับ
คือหมายความว่า พระเจ้าพญาเลก็ตัดทรงเดียวกันย่าโมก็ตัดทรงเดียวกันไม่ว่าเพศชายเพศหญิง
อืมเป็นทรงมหาดไทยเนาะเป็นทรงมหาดไทย
เดี๋ยวนี้
พระนเรศวรก็ตัดเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ไปซื้อที่อื่นเนี่ย คือไม่ค่อยเห็นไปซื้อนะ
ไม่ใช่ใช้เด็กไป
ใช้เด็กไปไม่เห็นเด็กมันไปซื้อ
ไม่ได้ไปมีเด็กคนเดียวที่ไปซื้อคือเด็กยาว แต่คนอื่นไม่ไปซื้อให้
ต่างแต่พรชัยเลยไปซื้อ
ใช่มีคนเดียวที่ใช้ไปบ้านตาได้ ทีนี้ก็เลย ต้องตัดอย่างนี้แล้วก็ต้องทำให้สวยกว่านี้
อืม
แนวไปก็ไอ้ลูกเทวดานะ
ลูกเทวดา
อืม
เรียกมันไอ้ลูกเทวดาแหละ
ครับ อันนี้เป็นตำนานของทรงผมว่าทรง
ตำนานของทรงผม
ยุคประชาธิปไตยสมัยอาล้วนนี่คือแกเมื่อปี2000เท่าไหร่นะ
ครับ ครับ พ่อนี่
สี่
2005
มาทันตอน ที่สงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
ต้อง
มีทันใช่ไหมที่มาอยู่บ้านดงใหญ่เนาะ
อย่า
ทันไหม
สงครามเลิกแล้ว
สงครามโลกเลิกแล้วเนาะถึงมาอ๋อ
2005
ตอนนั้นเรียนป .3
รุ่นแม่ก็น่าจะเด็กๆกันอยู่เนาะ อ๋อเรียนป.3 ป.4 นะสงครามโลกครั้งที่ 2เนาะที่สมัยญี่ปุ่นเข้ามาใหม่ๆ
เรียนป .3 ป .4 อืมอืมอืม
ในช่างยังไม่เกิดนะครับ
ครับยังไม่เกิดครับ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ช่างเกิด 2502
2502ใช่
ครับ
ก็2502ไปเป็นเด็กเทพ
เป็นเด็กเทพ ทีนี้พอ
ไปศึกษาชีวิตจริง
เอาไปอยู่ที่กรุงเทพเนาะฮะ
ไปศึกษาชีวิตจริงจากกรุงเทพ แล้วก็มาดำรงชีวิตบ้านเองเอาอย่าง
แล้วครอบครัวของช่างอยู่ไหนหมดครับตอนนี้
ครอบครัวของช่าง
หรือจะไม่พูดถึง
พูดถึงก็ได้คนที่หนึ่งอยู่ปากช่องคนที่สองอยู่ปากช่องคนที่สามคือตัวผมเอง
คนที่สาม คนที่สี่
คนที่สี่อยู่ที่จังหวัดอยุธยาคนที่ห้าคือไปอยู่ที่อยุธยาด้วยกันสองคน
คนที่ห้า คนที่หก
คนที่หกไปอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่เกิดขึ้นมาใหม่
คนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดไม่มีเพราะว่าคนที่13คนมันตายไปเจ็ดเหลือหก
ไม่เยอะอ๋อ ใช่ใช่ใช่เหลือหกคน
ตายฆ่าทิ้งไปเจ็ดเหลือหก
ไม่ได้ฆ่าเขาหมายถึงอะไรคำว่าฆ่าผมไม่เข้าใจ
ไม่ได้ อันนั้น สงครามโลกไม่ใช่
เป็นโรคหาใช่ไหม
โรคปีศาจโรคหาโรคหาเหมือนไก่ตายหา
อ๋อ ตายไปใช่ไหมตายเองนะ
ตายไปไม่มียารักษาโรคสมัยนั้น นับกันเถอะ 2,400
น่าสงสารนะพี่น้องนะพี่น้องกันของเรานะ13 คนนี่ตายไป7นะครับผม
2,400 เหลือหก พ่อนี่ไม่เก่งนะเรื่องเพศตรงข้ามว่าไหมเนาะ แกก็พอสมควรว่ะเนาะ จึกจึกว่ะ I want see you
อ๋ออย่างไง
I want see you จึกจึก
I want see you ก็จบเลยใช่ไหม
จบเลยครับ
ของแกดีนะ
เด็ด
<laughs> ของแกดีนะ โอ้สุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับตำนานช่างตัดผม
น่าจะ
บ้านดงใหญ่ครับพ่อล้วนประมูลศรีและก็ช่าง
กระบก
กันระบก
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์ช่างอ้อนหลุด
สมัยพุทธกาล
ไปนอกจักรวาลนะครับตัดผมไปร้องเพลงไปหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับขอบคุณมากครับผม